สวัสดีครับผม พบกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้มีเหรียญมานำเสนออีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเหรียญเปิดโลกบันดาลทรัพย์นะครับผม หลวงปู่ศิลา สิริจันโทครับผม เป็นโลหะเงินนะครับ เปิดโลกบันดาลทรัพย์ครับ โลหะเงินออกเมื่อปี 2564 ครับผม นะครับ เหรียญแท้นะครับ หายากนะครับ สร้างน้อยครับ 499 องค์ครับผม ตอนนี้กระแสหลวงปู่กำลังมาแรงมากนะครับผม ทั้งไทยและเทศนะครับ ทุกรุ่นนี่บอกเลยว่าราคารับเช่าปล่อยเช่านี่ครับ ขยับสูงขึ้น พอๆกับราคาทองคำนะครับผม บางรุ่นนี่ โอ้โห สุดยอดครับ ท่านใดชอบรุ่นไหนก็ไปเลือกสรรสะสมนะครับ หรือเอาไว้เป็นพระพุทธคุณนะครับ หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนมีหมดนะครับ แล้วก็มีถึงหลักล้านด้วยนะครับ ฉะนั้นท่านชอบแบบไหนก็ไปเลือกเอานะครับ วันนี้นะครับเป็นรุ่นเปิดโลกบันดาลทรัพย์นะครับผม เน้นไว้เสริมดวงบารมีหาเงินนะครับ เก็บเงินนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ ด้านหลังครับผม เป็นยันต์หลวงปู่ครับ นี่ครับ เปิดโลกบันดาลทรัพย์ครับ ได้เลข 252 ครับผม นะ 252 หาบเงินหาบทองนะครับผม ผลรวมได้ 9 โอ้โห สุดยอดครับ นี่ครับ พกติดตัวครับ บูชานะครับ มีบทสวดของหลวงปู่ด้วยนะครับผม นี่อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่กำลังนิยมนะครับ และก็พบเจอค่อนข้างที่จะน้อยครับผม ต่างชาติมาเยอะแยะมากมายนะครับผม ต่างชาติไปเกลี้ยงแล้วนะครับ ปี 2564 หรือ 65 นะครับ ไม่ค่อยชัด น่าจะเป็นเลข 5 นะครับ 65 ครับผม นี่ครับ ปี 2565 นะครับ สวยงามจริงครับ เงินครับ มี ซื้อหาเหรียญหลวงปู่ช่วงนี้ระมัดระวังนะครับผม เกือบทุกรุ่นนะครับ มีปลอมแล้วครับผม ขายตามแพลตฟอร์มต่างๆ ที่ราคาต่ำๆนะครับ เพราะฉะนั้นดูให้ดีๆนะครับ อย่าดีใจหรืออย่าชะล่าใจว่าได้ของถูกเป็นอันขาดนะครับผม ครับผม ขอบคุณทุกการติดตามครับผม ขอบพระคุณมากครับ